No, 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 no. Yeah. No, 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 no. No. Damn, Aiden. What you up to, bro? What you been up to, Aiden? Well, yeah. I've been Dancing in my room, swaying my feet, trying to get you love and a kiss on the cheek. Cotton candy skies like I'm stuck in a dream. And I've been feeling blue, you're the one that I need. Dancing in my room, swaying my feet, trying to get you love and a kiss on the cheek. Cotton candy skies like I'm stuck in a dream. And I've been feeling blue, you're the one that I need.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพบกับฟอฟ้าอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาทัวร์คาเฟ่ในสกลกันค่ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็เราไม่เคยพามาทัวร์คาเฟ่ในสกลจริงๆจังๆเลยนะคะ วันนี้เราก็มีแผนประมาณสองสามอย่างก็คือไปคาเฟ่ประมาณสองสามที่แล้วก็พาไปเล่นกับหมาไซบีเรียนกันค่ะ เดี๋ยววันนี้ตอนเช้าเรามาเริ่มกันที่ร้านหนีฮาวจาวซ่านเลยค่ะเป็นร้านติ่มซำนะคะอาหารเช้าเปิดแค่สิบโมงถึงบ่ายสองเท่านั้น วันนี้เราก็มีสมาชิกสองคนด้วยกัน นั่นก็คือ
แสดง คุณแพรนะคะ
เออแล้วก็กลับกล้องมาที่ตัวเอง
แล้วก็ พลอยนะคะ
ไปได้ดี
ไม่รู้เป็นยังไงนะคะ
เออวันนี้เราเปลี่ยนมุมนะคะ ให้คนอื่น
มือใหม่นะคะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้จะไปไหนบ้าง
ค่ะเย่
อันนี้นะคะ เมนูมันโถปิ้ง ซึ่งก็เป็น signature ของเขาเหมือนกัน หอยจอปู ขนมจีบต่างๆนะคะ ติ่มซำร้านนี้เนี่ยเขาขายแม้กระทั่งของคาวด้วย แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ของที่ไม่ใช่ติ่มซำอ่ะ เออ วันนี้เราสั่งข้าวต้มกุ้งนะคะ ดีมาก ให้มาลอง นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Sunday Morning Cafe แล้วค่ะวู้ นี่นะคะ ร้านอ่ะ ก็คือมีที่ถ่ายรูปเยอะมากนะคะ จุดนี้น่ารักมากๆ ขอแนะนำเลย เป็นส่วนของสวนส้มปลอมนะคะ เดี๋ยวจะแนบรูปไปว่าเราได้รูปปังแค่ไหน เมนู signature ของเขานะคะ ก็คือเมนูช็อกโกแลตแบบอย่างนี้เลย เป็น <laughs> เป็นช็อกโกแลตเข้มข้นนะแล้วก็ใส่นมที่มันไม่หวานนะคะ เขาสามารถเลือกระดับ dark ของมันได้เนาะ แล้วก็มีมุมอื่นๆอีกให้ถ่ายรูปมากมาย แต่ว่าเราอาจจะไม่รู้ว่าเก็บครบไหมวันนี้
You want my love, I want your heart. Just for a minute, come by, let me feel it, 'cause you want my love, I want your heart. Just for a minute, come by, let me finish on you. You want my love, I want your heart. Just for a Minute come by, let me feel it, 'cause you are my love. I want you heart just for a minute. Come by.
In those eyes of you, glowing like the stars. I just want to take a walk with you slowly.
นี่นะคะ ตอนนี้เราจะพามาเล่นหมากันค่ะที่โซนาต้าไซบีเรียนนะคะ นี่หมุนให้ดูเลยหน้าร้านก็คือน่ารักมากก็คือเป็นร้านน้องหมาไซบีเรียนนะคะเขาจะเปิดบริการให้มีสองรอบด้วยกันก็คือรอบบ่ายกับรอบเย็นนะคะ รอบบ่ายก็คือบ่ายโมงส่วนรอบเย็นก็คือห้าโมงเย็นเนาะแล้วก็มีอาหารมีขนมให้กินด้วย เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในกันค่ะร้านนี้ถ้าใครมาสกลต้องมาเลยนะคะเพราะน้องหมาน่ารักมาก นี่ค่ะ วันนี้เราสั่งในส่วนของยำมาม่าหมูสับ แล้วก็สปาเกตตี้ซอสหมู อืมตอนนี้นะคะ เรากำลังจะรอเข้าไปเล่นกับน้องหมา ซึ่งตอนนี้อากาศก็คือฝนตกนะคะ อากาศค่อนข้างเย็น เราจะขอให้น้องเนี่ยร่าเริงหวังว่าน้องๆจะร่าเริงนะคะ เดี๋ยวเรารอพนักงานก่อน ค่อนข้างจะ exclusive มาก เพราะว่าเราเป็นลูกค้ากลุ่มเดียวในร้านนะคะ ก็คือ วี ไอ พี มากๆ เล่นแบบไม่ต้องกลัวโควิดเลย เพราะมีกันอยู่สามคน เนี่ยค่ะถุงเท้าครอบรองเท้าอีกทีหนึ่งมาอุ้ยอย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน สวัสดีครับ มีคอกกี้ด้วยนะคะน้องหนูเราเป็นใคร ทำไมเราไม่ไปไหนเลย ใช่ปะ เราเป็นใคร ทำไมเราหล่อขนาดนี้ โอ้ยตะลุมบอลตะลุมบอล ทำไมน่ารักขนาดนี้ ดูดูดูเขามอง เล่นกล้องเลยนะเราอ่ะ ใช่ปะสบายเลย ตอนนี้นะคะ มันสบายมาก ใช่ไหม มันสบายมากใช่ไหมดูนอนหนักมากนอนหนักมากนอนให้เกาพุง
As I talk to myself in my room, I can't help but to smile, babe. Cause I finally feel like myself. I ain't felt that in a while, babe. I don't know who she is, where she from. All I know is that she fine, babe. And I think I'm in love with someone that I made up in my mind, babe.
บายนะน้องทั้งหลา ยอันยอง ใช่ปะอันยองปะอันยอง น่ารักมากเลยอะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้ว ท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะ
My memory is not like the
<laughs> ขอบคุณฟอฟ้าที่ขับรถให้นะคะ
Turn strike my face.
ค่ะ
Always second place. Tell me again.